สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวแซ่บ NEWS เปิดภาพงานแต่งจั๊กจั่น อคัมย์สิริ เจ้าสาวสวยมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลังเปิดตัวก็หวานมากๆเลยครับสำหรับสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริกับหวานใจนักธุรกิจหนุ่ม เควัฒนา ไม่นานมานี้ทำแฟนๆดีใจหลังฝ่ายชายขอแต่งงาน ล่าสุดวันที่ สิบ ธันวาคม หกสี่ ทั้งคู่ได้ถือฤกษ์เข้าพิธีวิวาห์กันเป็นที่เรียบร้อย โดยในอินสตาแกรมของหนึ่งปณิดาได้โพสต์คลิปของเจ้าสาวคนสวยพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ดีใจมากกับชะนีน้อย แอบน้ำตาไหลหลายๆ โมเมนต์ เอ๊ะ ในที่สุดชะนีน้อยลูกสาวก็ถึงฝั่งแล้ว หลังจากวินาทีนี้มีแต่ความสุข รออุ้มหลานนะ แอท จิ underscore อคัมสิริ ก็ทางเราก็ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณข่าวจาก News Live Work ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะ ขอบคุณครับ